ข่าวด่วนล่าสุดครับทุกท่าน ทันควันเลย จาก ทนายตุ๋ยทนายของพี่หนุ่มกรรชัยนะครับทุกท่าน หลังจากที่มีประเด็น นะครับ ที่ ศาล จังหวัดสุราษฎร์ธานี นะหลังจากที่แบบ มีคำสั่งออกมาแล้วนะครับผม แล้วก็แบบอะไรนะ ถอนฟ้องนะครับ ก็เป็นเรื่องดีนะถอนฟ้องเนี่ยนะครับแต่ว่า มันก็มีดราม่าเกิดขึ้นพอรู้สึกว่าทางฝั่งแก๊งเชื่อมจิตก็ยังเคลมให้ตัวเองดูดีอยู่อะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็เมื่อวานเนี่ยทาง นิรเวศเทวาจุตินะครับผมก็ได้มีการโพสต์นะ เดี๋ยวย้อนกลับไปดูโพสต์ก็ก่อน นะครับเขาก็โพสต์หลายโพสต์นะเขาบอกว่าพาดหัวคลิปเจ้าค่ะ โพสต์สั้นๆนะครับผมแถบสีชมพูชมพูเลยนะ แล้วก็ โพสต์ซ้ำอีกรอบนึงนะครับเอาคลิปนะครับผมเอาภาพปกของรายการโหนกระแสเนี่ยนะครับผมมาลงอีกรอบนึง คือจริงๆอ่ะนะครับผมของทนายตุ๋ยเนี่ยก็โพสต์นะ คือโพสต์ให้รู้ว่าเนี่ยหัวข้อจริงๆมันเป็นแบบนี้ เนี่ย หัวข้อของรายการโหนกระแสนะครับว่าดราม่าเดือด ก้มกราบเด็ก8 ขวบ อ้างตนเป็นพระพุทธเจ้า สอนธรรมะด้วยการเชื่อมจิต นะครับนี่คือหัวข้อข่าวหัวข้อพาดข่าวของโหนกระแส นะ ทีนี้ย้อนกลับไปของนิรมิตเทวาจุตินะครับทุกท่าน ก็ได้มีการโพสต์นะครับ คือเหมือนจะไม่เหมือนไม่จบนะฮะ โพสต์เหมือนไม่จบนะครับผม ตัวเองเป็นโจทก์แล้วก็ถอนฟ้องเองนะครับแล้วจะมาพูดให้อะไรให้ตัวเองดูดีมันไม่สมควรผมพูดเลยว่าไม่สมควรนะครับ เงียบปากไว้ดีกว่า ถ้าเก่งจริงก็ไปให้สุดสิใช่ไหมล่ะ จะยอมทำไมจะถอนทำไม ถ้าคิดว่าตัวเองมั่นอยู่แล้วถูกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็จบแต่มาพูดเนี่ยให้คนเข้าใจผิดนะครับคือคุณไม่สมควรพูดอะไรเลยสมควรเงียบปาก ไปเลย <laughs> เข้าใจไหม นะครับ ทีนี้มันมีประเด็นใหม่อะไรหลายคนจอนนี่ทำไมไม่พูดสักทีประเด็นใหม่ใจเย็นๆนะครับ ผมเฉลยเลยแล้วกัน นะครับ ทนายตุ๋ย นะครับ พี่ตุ๋ยนี่ ทักมาบอกนะครับว่าตอนนี้ ยื่น คำร้องต่อศาลให้ออกหมายเรียก เพื่อที่จะนัดมาสอบถาม รอคำสั่ง นะครับ พี่ตุ๋ยก็ไม่ได้บอกรายละเอียดนะแต่ผมเดาก็ผมคิดว่าน่าจะ ออกหมายเรียกนะครับผมให้มาชี้แจงในประเด็นที่แบบทำไมแบบเอาไปโพสต์แบบนี้ทำไมไม่จบนะครับ แล้วไปพูดทำไมในเมื่อตกลงกันแล้วนี่ว่าจะไม่ให้พูด อีก โน่นนี่นั่น นะครับก็ต้องให้ทางแก๊งเชื่อมจิตไปชี้แจงกับศาลนะครับ <laughs> เสียเวลาอีกแล้วแต่ไม่เป็นไรเจ้าถิ่นอยู่ใกล้ศาลอยู่แล้วเดินทางสบาย นะ คือเวลาโพสต์ของเขานี่เหมือนเย้ยทางฝั่ง พี่หนุ่มอะไรอย่างเงี้ยเหมือน นะครับ เหมือนเย้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ควรโพสต์ในลักษณะนี้นะครับ นะคือตกลงกันแล้วก็จบไป นะครับอย่าพูดดูดีอะนะ อ่ะผมเฉลยแล้วนะว่ามีการ ยื่นคำร้องนะครับผมทนายตุ๋ยยื่นคำร้องนะฮะ ไปที่ศาล นะครับให้ศาลนี่ออกหมายเรียก นัดมาสอบถาม แล้วก็รอศาลมีคำสั่งออกมาอีกทีหนึ่งในประเด็นนี้นะครับว่าศาลท่านจะพิจารณายังไง แต่นี้ในส่วนของนิรมิตเทวาจุติเนี่ยนะครับผมได้มีการโพสต์นะ ด้วยรายการโหนกระแสและเจ้าของรายการ โดยทนายความรับต่อศาลว่านี่นะครับผมเหมือนย้ำมากเลยนะครับว่ารับต่อศาลว่า จะไม่กล่าวอ้าง ว่าเด็กเชื่อมจิตนี่ อ้างตนเป็นพระพุทธเจ้ามาเกิดอีกต่อไป คือไม่ได้ใช้คือโหนกระแสไม่ได้ใช้ประโยคนี้นะไม่ได้บอกว่าอ้างตนเป็นพระพุทธเจ้ามาเกิดไม่ได้พูดนะครับ แต่ทางโหนกระแสเนี่ยใช้คำว่าอ้างตนเป็นพระพุทธเจ้ามาสอนการเชื่อมจิตอะไรทำนองนี้ นะครับ ประมาณนี้ แล้วพี่หนุ่มก็ไม่ได้เอ่ยชื่อนะแกก็บอกว่าเด็ก8 ขวบไงก็ไม่ได้เอ่ยชื่อตอนนั้นนะ เนี่ยแต่ว่าแก๊งเชื่อมจิตก็ไม่ยอมแล้วมีการทิ้งท้ายด้วยนะครับผมทิ้งท้ายด้วยว่าด้วยเหตุนี้ทางครอบครัว พ่อแม่ของเด็กเชื่อมจิตนี่นะครับผมจึงไม่ติดใจที่จะดำเนินคดีกับรายการโหนกระแส และเจ้าของรายการในประเด็นนี้อีกจึงถอนฟ้อง <laughs> นะครับ จะเดินหน้าต่อไปเพื่องานพระพุทธศาสนาเนี่ย นะครับก็โพสต์นี้ก็เป็นประเด็น แล้วทางพี่ตุ๋ยก็โพสต์นะ ก็โพสต์ แต่ว่าที่พี่ตุ๋ยทักหาผมคือส่วนตัวนะคือแบบไม่ได้โพสต์อะไรแต่ว่าแค่ทักบอกเฉยๆว่าพี่ก็ เดี๋ยวยื่นคำร้องใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่า เหมือนทางแก๊งเชื่อมจิต จะแบบ ไม่จบไม่ง่ายอะไรอย่างเงี้ย ในโซเชียลก็ยังแจ๋วอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ยังปากแจ๋วอยู่อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า นะ ดาวแปดแฉกก็โพสต์นะ โพสต์เมื่อ18ชั่วโมงที่แล้วอะไรวะ อนาคารู แล้วขอถอยดีกว่า พี่ลาดของน้อง เชื่อง ขอถอนฟ้องปม อ้างตนเป็นลูกพระพุทธเจ้ามาเกิด รู้ตัวว่าจะแพ้แน่นอนเลยกลัวพี่หนุ่มฟ้องกลับละสิถึงถอนฟ้อง ฮิฮิ อันนี้ดาวแปดแฉกนะแสบบอกเลยว่าแสบดาวแปดแฉก <laughs> ส่วนพี่ตุ๋ยก็โพสต์อธิบายนะครับผมโพสต์อธิบายนะว่า คลิปยังอยู่ไม่ได้ลบ ขอให้ไม่อ้างว่าเป็นพระพุทธเจ้ามาเกิด ในรายการที่เสนอก็ไม่ได้อ้าง เป็นพระพุทธเจ้า แต่ว่า อ้าง หัวข้อโหนกระแสบอกว่า อ้างตัวเป็นพระพุทธเจ้าสอน ธรรมะ ด้วยการเชื่อมจิตนี่คือประโยคนี้ นะครับ ถอนฟ้องกลัวโดนฟ้องกลับแฮชแท็กนะครับผมแฮชแท็กที่พี่ตุ๋ยใส่ไว้นะ ถอนฟ้องกลัวโดนฟ้องกลับ นะครับแล้วก็ เหมือนผมจะเห็นคอมเมนต์อะไรนะของพี่ตุ๋ยอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยว หาก่อน เป็นคอมเมนต์อยู่โพสต์อ๋อนี่ไงนี่ไง โจทยื่นคำร้องว่า เมื่อทั้งสองฝ่ายสามารถตกลงกันได้ ก็ ไม่ติดใจที่จะดำเนินคดีกับจำเลยทั้ง7อีกต่อไป แฮชแท็กถอนฟ้องเอง นี่ไง ก็คุณถอนฟ้องเองทำไมคุณไม่พูดให้มันชัดเจนล่ะ นะครับ แต่คุณไม่พูดนะครับ พี่ตุ๋ยก็โพสต์ก่อนหน้านี้อีกนะครับว่าขอถอนฟ้อง ไม่อ้างว่า เป็นพระพุทธเจ้ามาเกิด เป็นเงื่อนไขที่คุณขอเพื่อจะถอนฟ้องพี่หนุ่ม พี่หนุ่มไม่เคยอ้างว่า เป็นพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว นะครับ นี่นะครับ ก็คำมันเหลือบๆกันนิดเดียวนะครับผม นะ นี่นะครับก็เป็นโพสต์จากทนายตุ๋ยนะครับ นี่เลย เป็นไงทุกท่าน แค่นี้ พอไหม พอหรือยัง หรือไม่พออีกนะครับผม พอได้แล้วนะครับผมสงสารประชาชนที่ติดตามข่าวเหนื่อยแล้วเนี่ย <laughs> ปากแจ๋วเหลือเกิน นะฮะ ก็ตอนนี้ผมก็มาทำข่าวร้านทองด้วยนะครับ ทุกท่านฝากติดตามหน่อยนะ ผมก็ไลฟ์สดอยู่หน้าร้านทอง ตอนนี้ก็ไลฟ์ TikTok YouTube พักแบตหมดชาร์จแบต นะครับ ก็ยังอยู่อีกสักพักนึงก็กลับแล้วนะครับผมเพราะว่านักข่าวเขาก็เริ่มทยอยกลับแล้วมันแดดร้อนอากาศร้อนมาก ผมก็เลยมานั่งอัดคลิปในรถเพราะว่าข้างนอกเสียงมันดังอัดคลิปไม่ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาจนจบอย่ากดข้ามนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามที่ให้กำลังใจ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนผมให้ต่อสู้กับแก๊งเชื่อมจิต นะคดีของผมนี่นะครับผมที่ผมจะต่อสู้นี่นะครับ ก็อยู่ที่สระแก้ว ท่านใดอยากจะสนับสนุนผม อยากจะช่วยผม อยากจะเป็นส่วนหนึ่ง นะครับ ก็ add ไลน์ผมมานะครับผมเบอร์โทร 0893926356 0893926356 เป็นเบอร์ไลน์ไม่ต้องโทรนะครับ ทักไลน์มาได้เลย จะได้มีหลักฐานนะครับผมในการสนทนากัน นะครับถ้าโทรมันก็ไม่มี นะ ก็ ผมก็คงจะต้องแบบไปต่อนะ ทุกท่านต้องไปต่อ แต่ของผมเขาคงไม่มีใครถอนฟ้องหรอกนะ คิดว่านะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นเรื่องขี้ปะติ๋วนะครับ เรื่องเล็กๆนะครับ เรื่องไม่ใหญ่ แต่ก็ต้องสู้กันไป นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ